อ่ะพี่ซีขาวันนี้มาร่วมงานของแบงก์กรุงเทพค่ะ
เป็นไงคะ
ใช่ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับผมตื่นเต้นแล้วก็เรามีโชว์บนเวทีด้วยครับผม
เป็นไงบ้าง เออ
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกร่วมงานกับ
เอาวันนี้เตรียม
ค่ะ
แบงค์นะครับผม Bangkok Bank ครับผม
เออกับโชว์วันนี้เตรียมอะไรมาฝากแฟน
อะไรมาโชว์คะ
โชว์วันนี้บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่ไม่เคยไปร้องที่ไหน
ๆเออ
ซึ่งเป็นงานแรกและเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผม
เออ
เพลงอะไรคะ
คนนี้น่ารักจังครับผม
เออ
spoil เลยหลายคนอาจจะได้ยินแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
เออเป็นเวอร์ชั่นอะไรยังไงนะคะที่จะมาโชว์ในวันนี้
เวอร์ชั่นแบบเดินแบบ แบบว่าสับๆเราเวลาเดินเราต้องแบบมีจังหวะที่แบบปึ้ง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 อะไร
หรือว่าเดินไปด้วยร้องไปด้วย
เออเออ
ใช่
อุ้ย
เดินไปด้วยร้องไปด้วย
ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าร้องไปด้วยแล้วก็มีนายแบบนางแบบด้วยครับผม
อืมอืมอืม
ปกติเป็นลูกค้าของแบงก์กรุงเทพอยู่แล้วปะคะ
ฮะ
ปกติเป็น
ปกติใช้ไหมใช้ครับใช้บริษัทก็ใช้อยู่ครับผม
ใช้ทั้งบริษัทเลยเหรอ
มีอันอื่นด้วยครับผมก็ Bangkok Bank ก็ใช้ครับ
งั้นฝากเชิญชวนหรือฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผมพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเราครับผมไบรท์ชิรวิทย์นะฮะก็ฝากน้องด้วยครับผมก็เป็นการช็อปแบบว่าตำนานใหม่นะครับผมเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับผมก็มาช้อปปิ้งกันเยอะนะ
ล่าสุดปล่อยเพลงประกอบซีรีส์ไปเป็นไงบ้างคะพี่
ใช่นี่แหละฮะว่าจะเอามาร้องงานนี้งานแรกแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าหลายคนชอบนะรู้สึกว่าเป็นเพลงแบบประจำชาติได้เลยบางทีเราฟังเรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่เสียงเราเหรอเพราะว่าเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า skill ในการร้องเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมและเป็นเพลงที่แบบว่าใครร้องตามก็น่ารักหรือว่าใครเอาเพลงนี้ใส่ไปใน TikTok หรือว่าไปวิดีโอใครก็รู้สึกว่าคนนั้นน่ารักแล้ว
อืม อืม
กระแสตอบรับจากแฟนๆก็ดี
ดีสำหรับผมรู้สึกว่าส่วนตัวเราไม่ได้แบบว่าร้องเพลงเก่งขนาดนั้นรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากๆครับผม
หลายคนก็เออแล้วซิงเกิลเดี่ยวของเราล่ะที่ก่อนหน้านี้เพราะนุนิวก็ปล่อยออกมานานแล้ว
ซิงเกิลเดี่ยวของผมนะครับผมจริงๆตอนนี้แบบ ทำเพลงสต็อกไว้เยอะมากแล้วมีเพลงหนึ่งที่เราชอบมากๆแต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่2ที่3เราหาเพลงแรกที่เป็น มันยังไม่โดนใจว่าเป็นเพลงแรกอ่ะมันจะมีเป็นเพลง2เพลง3แต่ถ้ารู้สึกถ้าไม่โดนใจจริงอาจจะเอาเพลงที่2มาเป็นเพลงแรกก็ได้ครับ
อืมก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ
ไม่มีอะไรแน่นอน
เออ
แต่หนูมีอะไรแน่นอนแหละครับหนูรอติดตาม
เออแอบ spoil ปะเนี่ย
เออ
spoil
spoil ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
spoil ไปแล้วแต่เพลงน่ารักมากครับผม
เออ เออไม่ค่ะ
จริงๆ มันอีกนานไหมอ่ะพี่ซีกับการทำใช่
ของหนูอะฮะ ของผมน่าจะอีกใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับผมเพราะว่าเพลงแบบหลายอย่างครับผมแต่ของหนูเร็วๆนี้แน่นอน
จะออกมาก่อนอีก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรของหนูเป็น feel แบบว่า เดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆเลย
อืม
ใช่แต่ของผมว่านานๆออกทีเพราะว่าเราร้องเพลงไม่เก่ง
อืม
แต่พยายาม
ได้มีขอทักษะอะไรเขาหรือเปล่าคะ
ขอทักษะ
แบบสอนให้เขาสอนร้องหน่อยอะไรเงี้ยเขาร้องดนตรี
เออหรือส่งปรึกษาอะไรหรือเปล่าอะคะ
เคยให้หนูสอนร้องแต่สุดท้ายก็ลืมมันเหมือนมันจะอยู่ใน
เออ
inner ของตัวเองครับผม
เออ
หนูก็บอกว่าตั้งใจร้องเพลงสิเฮียแบบว่าเราเวลาเราร้องเพลงมันจะมีเทคนิคการร้องเยอะมากแต่เราก็พยายามแบบว่าร้องเป็นสไตล์ตัวเองมากที่สุดครับผม
อืม คุณครูคนนี้เขาดุไหมคะสอนร้องเพลงเนี่ย
ไม่ดุเลยฮะ
ใจดีคุณครูใจดี
เออ
ใจดีใจดีเขาก็จะบอกว่าไม่รู้จะสอนอะไร
เออ
เพราะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น character ของตัวเองในการร้อง
อืม
ใช่แต่เราก็ต้องฝึกว่าเทคนิคนั้นเราจะเอื้อนเสียง
อืม
ขนาดไหนอะไรเงี้ยจริงๆเฮียเอื้อนได้2 3 4จังหวะเอื้อนได้แต่เฮียยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นก็ร้องตามสไตล์ไปก่อน
อืม ก็ต้องฝึกกันต่อไปเนาะ
ฝึกอีกนานเลยฮะแต่ก็ฝึกเรื่อยๆฮะ
เออ เออ
นะ
แสดงว่าเป็นปีหน้าไม่ได้ปีนี้แน่นอนของพี่ซี
ผมน่าจะปีหน้า
ต้นปี
ยังไม่ได้จำกัดว่าระยะไหนครับผมเดือนไหนครับผม
เออ เป็นแฟนๆที่เตรียมรอกันแล้วตอนนี้
ได้ผมก็รอเหมือนกันฮะจริงๆก็อยากฟังเพลงมันมีหลายเพลงมากครับผมมันเราสต็อกไว้เพื่อทำเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยก็จะมีเพลงที่
เออ
เราจริง MV จริงจังบ้างหรือว่าทำเป็น audio ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมเราต้องรอติดตาม
ตอนนี้ก็
จริงๆอ่ะจริงๆเพลงแต่ละเพลงมันปล่อยไปแล้วมันได้กระแสตอบรับมันดีมากๆเนี่ยพี่ซีรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะ
หนูหรือผม
เออ
ของผมดีฮะ
เออดีเลยก็ปล่อยไป
ดีไง
การที่กระแสตอบรับดีต้องรู้สึกดีใจอยู่แล้วครับผมเพราะว่าแต่ละเพลงที่เราทำมามันไม่ได้ซ้อมกันแค่เดือน2เดือนกว่าจะทำโน่นทำนี่ process ที่มันเยอะมากก็อยากให้ทุกคนบอกว่าฟังแล้วก็
แล้วโรงแรม
แชร์เยอะแล้วก็เอาสามารถไปลง TikTok ได้หรือว่าเอาไปร้อง cover ได้ครับผมเรารู้สึกดีใจอยู่แล้วที่ทุกคนฟังเพลงของเราครับยิ่งเอามาร้องตามงานอย่างเงี้ยร้องตามได้จะเป็นอะไรที่แบบ โหเจ๋งมากๆครับ
พอแฟนๆให้กำลังใจมันไม่ได้มีแบบแรงฮึดขึ้นมาหรอพี่ซี
นะ
แบบแฟนๆให้กำลังใจแบบติดแท็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เราแบบมีแรงฮึดขึ้นมา
มีแรงครับมีแรงแต่น่าจะเป็นตัวผมเองมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้ถนัดร้องเท่าไหร่แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผม
แล้วอย่างนี้เรามีเวลาที่จะไปเพิ่มเติมพัฒนา
มีครับเรียนสำหรับเรียนไว้เล่นด้วยแล้วก็เรียนไว้สำหรับเพลงด้วยครับผมจริงๆมันต้องซ้อมแบบเยอะมากๆสมมติว่าถ้าให้คิดเลยถ้าผมเลือกเพลงนี้มาแล้วเนี่ยผมต้องใช้ระยะเวลาซ้อมกว่าคนปกติแน่นอนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่แบบว่าอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่งานใหญ่มาก
เออ
คอนเสิร์ตใหญ่
ราชมังคลา โซ
อันนั้นยังเพลาๆ
อะไรอะไร
แต่ถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวของเราจะตื่นเต้น
อะไร
เข้าใจความรู้สึกตอนหมอนอิงแบบเดบิวต์เลย
เออ
แต่นี่ราชมังคลานะคุณไม่ได้แบบว่ามีใครขึ้นได้ง่ายๆนะ
หมายถึงงานไหนฮะ
อาจจะเป็นงานโซ
โซ
อ๋ออันนั้นไปแค่เชิญ
อ๋อ
โซมิวสิก
รางวัล
เดี๋ยวต้องดูกันครับผมว่าผมจะมีโชว์ไหมหรือว่าหนูจะโชว์อะไร
อ่า
เออ
ผมอาจจะ
อ่า
แต่นั้น
ไม่มีโชว์ก็ได้
แต่หลักๆคือไปเชิญรางวัลถูกไหม
เอา
เอาละ
เดี๋
หรือยังไง
เขาเฉลย
ยวดูกันนะฮะว่าจะมีเชิญรางวัลไหม
จริงๆพอตอนเขาที่ต่อมาแล้วมีความตื่นเต้นป่ะเพราะว่ามันจะต้องขึ้นเวทีใหญ่ที่แบบว่าราชมังคลาอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็คำถามแรกหนูลุยเฉิดฉายเลยหนูให้กำลังใจ
ลุ เหรอเหรอ
เดี๋ยวนะคือคำถามแล้วคุณโยนไปให้
ใช่เพราะว่า ผมคิดว่าผมไม่น่าโชว์นะครับผมในวันนั้น
ก็ให้นุนิวโชว์คนเดียว
โยนเป็นงานโยน
ใช่แล้วก็ส่งพลังให้หนูไปเลยใช่
อ่ะ อ่า
อ๋อแสดงว่าหนูมีโชว์พิเศษ
เราก็ต้องติดตามกันน่าจะมีครับผมก็อยากให้มีเพราะว่าถ้าหนูมีโชว์ก็จะเป็นอะไรที่เลิศ
เออ
เอ
เลิศ
อย่างเวทีนี้ค่อนข้างเป็นเวทีใหญ่เป็นเวทีระดับที่ระดับ นานาชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับผมที่แบบว่าได้เป็น
รู้สึกยังไง
guest ที่ได้มาร่วมงานครับผมวันที่2ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่สุดจริงได้เห็นเคป๊อปหรือเห็นศิลปินที่เราแบบเคยติดตามฟังเพลงมาอะไรเงี้ยครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
เตรียมตัวเตรียมใจตื่นเต้นอย่างเดียวเลย <laughs> ก็สู้ๆครับผมเตรียมใจไว้
คืออันเนี้ยชัดเจนแล้วว่าจะไม่ได้เห็นคุณพฤกษ์อยู่โชว์สเต็ปบนเวที
โชว์
เนี่ยพี่ทักผมก็เริ่มคิดแล้ว
ต้องมีนะ
เราอาจจะโชว์คู่
อ่
เอ้
ไง
า
ย
เป็นโชว์คู่ได้ไหม
โชว์คู่กับหนู
อืม
อ่ะรอดูรอดู
เดี๋ยวดูกันฮะเดี๋ยวดูกันฮะว่าจะมีไหม
ซึ่งพออันนี้ก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายด้วย
ใช่เดี๋ยวมี DMD Land ครับผมโปสเตอร์สวยมากนะครับวันที่ 13 มกราคมครับผม
และตัว
บอกเลยว่าก็เป็นอีกอย่างที่ ต้องคิดเยอะเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จะโชว์อะไรกับหนูแล้วครับผมแต่ก็จะมีเด็กๆในค่ายหรือว่า คนอื่นๆที่มีเพลงหรือว่ามี
ถาม
งานต่างๆครับผมที่จะมาแบบงัดกันความสามารถของเด็กๆครับผมผมไม่รู้ว่าจะงัดขึ้นไหม แต่ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆงัดขึ้นมาฮะ
มีคนไหนในค่ายที่เราอยากแจมนอกจากนุนิวไหม
อยากแจมนอกจากหนู จริงๆยังไม่ได้รู้จักในตัวเด็ก Gen 3ดีขนาดนั้นแต่
อ่า
รู้ว่ามีคนร้องเพลงเพราะมากๆหลายคนครับผม
จะได้เห็นที่เจนหนึ่ง
จะได้เห็นแน่นอนผมแอบแบบว่า research มาเอ้ยร้องเพราะอะไรเงี้ย
จะได้เห็นที่เจนหนึ่งไป
แน่นอนว่าร้องเพราะกับผมแน่นอนครับผม
ไม่หมายถึงจะได้เห็นซีไปร่วมแจมกับน้องๆเจนสาม
มันต้องมีนะมันต้องมีเดี๋ยวก็มี
อืม
บวกกับ Gen 2รวมบ้าง Gen 3บ้างหรือว่ามีแบบว่า Gen ที่มีความแบบ ในกลุ่มที่มีความค่อนข้างหล่อค่อนข้างเซ็กซี่อะไรเงี้ยอาจจะมารวมตัวกัน
เอ่ยชื่อเลยดีกว่า
เอ่ยชื่อก็น่าจะพวกอายุเยอะฮะ
โอ้โห อืม
ฮะ
ก็คือรอดูกันจะขายบัตร
ได้รอดูครับผมเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
โอเค